เริ่มจากเราทำกินที่บ้านก่อนครับครับผมแล้วก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆครับ
อืม ค่ะ
ช่วง6 โมงกว่าในลูกค้าจะออกที่ที่เขาเก็บเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะลงโต๊ะไปแล้วก็แจกบัตรคิวลูกค้ามายืนถ้าไม่มีโต๊ะก็คือได้คิวไปก่อนแล้วรอเป็นเต้าหู้ยี้กระเทียมดองอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็มีรสหมูออกซอสใส่ต่างหากจะอร่อยกลมกล่อมมาค่ะต้องลองทานดู
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ อร่อย ค่ะ
เต็มจานนะ
อ๋อให้เยอะใช่ไหม
<laughs> ครับให้เยอะก็เต็มจานพูดมากไปเดี๋ยวก็จะหาว่าโม้
ค่ะ
<laughs> ครับผม
ไปแอบอ่านรีวิวมาเขาบอกว่าหมูที่เนี่ยนุ่มมากโอ้โห กลิ่นหอมๆเลยหอมเต้าหู้ยี้มากมาลองเลยดีกว่านะคะมา เป็นสุกี้แบบน้ำแบบเชงๆเลยค่ะหมูนุ่มมีรสชาติของหมูหมักนะคะเขาเรียกว่ารสกลมกล่อมแบบอูมามิเลยค่ะ อร่อยอร่อย คือเขามีความข้นของไข่อะที่ใส่เข้ามาในน้ำเนี่ยนะคะแล้วน้ำเขาก็คือจะออกหวานๆแบบ เค็มๆแล้วก็จะมีความเผ็ดปลายๆแล้วก็หอมมากหอมเต้าเจี้ยวมากๆเลยค่ะ อันนี้แบบตักราดสไตล์แบบเป็นน้ำจิ้มพริกน้ำปลาเลยนะ อร่อยอร่อยมากเลยติดใจแล้วค่ะ น้ำจิ้มเขาเด็ดมากเลยนะ แห้งนี้จะประกอบไปด้วยกุ้งหมึกสดและหมึกกรอบนะคะวุ้นเส้นเขาอะเหมือนจะแบบคลุกไปด้วยไข่อะทั่วถึงเลยอะทุกมือดู ใหญ่ไปไหมเนี่ย เส้นนุ่ม แต่ถ้าใครที่ชอบเส้นแบบให้มันมีความเหนียวหรือหนึบนิดนึงนะต้องบอกเขาหรือเปล่าว่าแบบขอเส้นแบบให้มันมีความแข็งนิดนึงอ่ะ อันนี้นะไม่ถึงกับเละแต่เขาเรียกว่านุ่ม ใครล้มโต๊ะ พายุมาน่ากลัวมาก คำนี้ขอลองหมึกไม่หวั่นเกรงใดๆทั้งสิ้นฟ้าฝน ตะกล้องอย่าล็อกแรกเลย ตะกล้องล็อกแรกมาก เอาต่อไปกุ้ง จริงหุยน้ำจะท่วมไหมเนี่ย จะกลับบ้านได้ไหมเนี่ยก่อนออกจากบ้านนะฟังข่าวมากรมอุตุเขาบอกว่าพายุจะเข้าไม่สนใจกินเลยทั้งพายุอย่างนี้แล้วค่ะ